สวัสดี 32,700 คน หนึ่งจะมาพูดถึงเรื่องเลขธูปนะคะ อันดับแรกเลยสิ่งแรกเลยที่จะต้องพูดก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะ สิ่งที่หนึ่งเนี่ย คือจริงๆแล้วอะ ตั้งแต่ต้นปีมามันเข้ามาแทบทุกงวดเลย ไม่มีปัญหาเลย มามีปัญหาตอนที่เป็น เลข ธูปปู่เมื่อประมาณ2งวดที่ผ่านมา งวดหรือ2งวดที่ผ่านมานะคะงวด2งวด ล่าสุดเนี่ย ที่มีปัญหาสุดๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นทุกคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เลขเข้าก็อวยยศกันตามปกตินะคะ แต่พอซื้อไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ในสิ่งที่ แบบ ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการก็ เกิดกระแส ขึ้นมานะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะคนอยู่ตรงนี้ก็จะต้องโดนอยู่แล้วนะคะ หนึ่งจะ พูดให้ฟังว่า ใช่727งวด727 727น่ะเป็นอะไรที่ทำให้ อาจจะแบบก็คนก็ยังแบบยังไม่ได้ออกมาดราม่าอะไรนะคะจนกระทั่งว่า2งวดล่าสุดเนี่ยเป็นรอบที่มีกระแส วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมา ซึ่งหนึ่งก็อยากจะมา อธิบายแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะจะเป็นการพูดแบบ ในมุมของหนึ่งแล้วก็ในมุมของทุกคนด้วย มีนะคะผู้ใหญ่นะคะ มาคุยกับหนึ่งมีผู้ใหญ่ ที่หนึ่งเคารพนับถือมาคุยกับหนึ่ง ในงวดที่ผ่านมาว่า คือ อันนี้ต้องขออนุญาตพูดก่อนนะคะว่าขออนุญาตพูดตามตรงก่อนนะว่า หนึ่งไม่ได้สนับสนุนให้คนไปซื้อหวยใต้ดินนะคะเลขที่หนึ่งให้เนี่ยก็คือให้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ หนึ่งจะบอกก่อนว่า คือคุณต้องรับให้ได้ในความจริงที่หนึ่งจะพูดนี้นะคะ ว่าไอ้หวยใต้ดินเนี่ยมันอยู่คู่คนไทยมานานมากเขาเล่นกันมาแบบ โอ้โหสมัยไหนแล้ว แต่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมาย แต่คนก็แบบถ้าจะจับคนเล่นเนี่ยคือ คุกก็ไม่พอขังค่ะ มากกว่า 70% ด้วยซ้ำ ที่เป็นคน เล่นที่มีคนเล่น หนึ่งก็เลยจะบอกว่ามีผู้ใหญ่บอกหนึ่งมานะคะ คือการตัดสินใจของหนึ่งอ่ะหนึ่งขอบอกก่อนว่าถ้ามันไม่ถูกใจใคร หนึ่งขอโทษ แต่หนึ่งทำได้ที่สุดเท่านี้หนึ่งทำได้ที่สุดแค่นี้หนึ่งทำได้ที่สุดตรงนี้เพราะ ตัวหนูเองหนึ่งก็ต้อง support ลูกค้าหนึ่งด้วย อันดับแรกข้อแรกที่หนึ่งจะพูดเลยนะคะก็คือ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งจะยังให้แนวทางเหมือนเดิม ข้อที่หนึ่งนะคะหนึ่งจะยังให้แนวทางเหมือนเดิม แต่แนวทางที่หนึ่งให้ในรอบนี้นะคะในรอบนี้ที่หนึ่งจะให้แนวทางเนี่ยหนึ่งจะให้เป็นเลข2ตัวหางเดียว ไม่มีเพิ่มเติม ข้อที่สอง หนึ่งจะหยุดการจุดธูปหนึ่งงวดคืองวดนี้หนึ่งจะหยุดจุดธูปหนึ่งงวด สาเหตุของการหยุดจุดธูปหนึ่งขออนุญาตแจ้ง คือหนึ่งต้องการดูว่าถ้าหนึ่งไม่จุด แล้ว มันไม่มีตัวเลขของหนึ่งที่ไปขึ้นในกระดานว่า เลขธูปปู่ อั้นอะไรอย่างเงี้ย คนจะออกมาพูดแบบไหน จะออกมาอัดคลิปแบบไหนจะออกมาทำแบบไหน ซึ่งงวดนี้หนึ่งอาจจะให้ไปตัวเดียวอันนี้ต้องบอกก่อนนะอาจจะให้ไปตัวเดียวหรืออาจจะหนึ่งจะปล่อยไปทีละตัวนะคะปล่อยไปทีละตัวแต่หนึ่งจะไม่ได้ปล่อยในวันที่11ไอ้วันที่16หรือวันที่1เพราะมันก็มีปัญหาของหลายๆด้าน ที่มันจะเกิดขึ้น หลายๆคนก็บอกว่า ซื้อลอตเตอรี่ไม่ทันซื้ออะไรไม่ทัน ปล่อยเลยได้ไหมหนึ่งก็เลยจะปล่อยตัวเลขหนึ่งตัวก่อนคืนนี้ แต่เรื่องของการจุดธูปหนึ่งจะหยุดจุดหนึ่งงวด แล้วหนึ่งก็จะรอดูว่าเลขที่บ้านเลขที่รถ เลขโลงศพเลขคนตายเลขฝัน เลขสารพัด ทั้งประเทศหรือเกือบทั้งประเทศ มันจะถูกไหมมันจะได้เลขเดียวกันไหม